สลัดเห็ดย่างเมนูวีแกน แพลนต์เบส ทำตามนุชแบบนี้ได้เลยค่ะ แน่นอนว่าอย่างแรกเราใส่เป็นผักสลัดนุชก็เลือกเป็นผักหลากหลายเลยค่ะ อย่างที่สองเป็นผักหลากสีนะคะ นุชก็เลือกเป็นแครอทมะเขือเทศราชินี แล้วก็บีทรูทนึ่งค่ะ อย่างที่สามก็คือผลไม้นุชเลือกเป็นแอปเปิลฟูจิแล้วก็แก้วมังกรค่ะ อย่างที่สี่ก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ทำให้เรากินสลัดแล้วอิ่มท้องค่ะ นุชก็เลือกเป็นฟักทองนึ่งและถั่วแดงต้มค่ะ อย่างที่ห้าเป็นโปรตีนก็เป็นโปรตีนจากเห็ดย่างค่ะ โรยงานิดหน่อยนะคะ แล้วก็อย่างที่หกจะเป็นของที่เคี้ยวกรุบๆกรอบๆ นุชเลือกเป็นพีแคนอบและเก๋ากี้แห้งค่ะ จากนั้นเราก็จะตกแต่งสลัดให้สวยงามนะคะ นุชก็เอาแรดิชมาสไลด์เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ม้วนๆๆเป็นดอกกุหลาบค่ะ แล้วก็ปักลงไป โอ้โห มันน่าทานมากเลยนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม ทานคู่กับน้ำสลัดอะไรก็ได้ แต่คลิปนี้นุชแนะนำเป็นน้ำสลัดบัลซามิกค่ะ รสชาติเปรี้ยวน้ำหวานตามแล้วก็หอมมาก ลองทำตามดูนะคะ